ร่วมผจญภัยโดย ลีมาเบลล่ารีสอร์ทหาดทรายแก้วเกาะเสม็ด ชาบูเคนสุดยอดความอร่อยที่ท่านต้องลอง ช่วงเที่ยวตามป้ายหัวใจพอเพียงกับโตโยต้า เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเที่ยวตามป้ายหัวใจพอเพียงกับโตโยต้าพาคุณผู้ชมไปสัมผัสอารยธรรมขอมกลุ่มปราสาทตาเมือนวันนี้เราก็ยังคงอยู่กันที่กลุ่มปราสาทตาเมือนต่อค่ะ อันนี้เป็นหนึ่งในกลุ่มปราสาทตาเมือนค่ะชื่อว่าปราสาทตาเมือนโต๊ดค่ะเป็นอโรคยาศาลหรือว่าอโรคยาศาลาซึ่งในบางครั้งเนี่ยเราอาจจะเข้าใจผิดคิดว่าที่นี่คือสถานพยาบาลสำหรับผู้ที่เดินทางในดินแดนขอมในอดีตกาลนะคะแต่จริงๆแล้ว ไม่ใช่โรงพยาบาลหรือสถานพยาบาลค่ะ เอ่อเขาบอกว่าเป็นเหมือนคล้ายๆกับ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในบริเวณของสถานพยาบาลเหมือนกับตอนที่เวลาเราไปโรงพยาบาลอย่างเงี้ยนะคะส่วนใหญ่แล้วถ้ามีการผ่าตัดหรือไข้หนักๆเนี่ยเราก็มักจะไปไหว้ ไปบนบานศาลกล่าวที่ศาลพระภูมิประจำโรงพยาบาลนี่ก็เช่นเดียวกันค่ะ เอ่อซึ่งกล่าวกันว่าในอาณาจักรขอมโบราณเนี่ยนะคะมีอโรคยาศาลหรือว่าอโรคยาศาลาอยู่ด้วยกันประมาณหนึ่งร้อยสองแห่งค่ะแล้วจะทราบได้อย่างไรคะว่าพุทธสถานหรือสถานที่แห่งนี้เนี่ยเป็นอโรคยาศาลาหรือว่าเป็นสถานที่สำหรับใช้ทำอย่างอื่นเขามีข้อสังเกตค่ะถ้าเป็นอโรคยาศาลหรือศาลาเนี่ยนะคะด้านในจะมีปรางประธานอยู่หนึ่งองค์ล้อมรอบด้วยกำแพงแก้วแล้วก็มีบรรณาลัยหรือว่าห้องสมุดอยู่หนึ่งแห่งแล้วทางด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือของปรางประธานเนี่ยนะคะจะมีสระน้ำอยู่เนี่ยค่ะอย่างนี้ค่ะเขาก็รู้เลยว่านี่คืออโรคยาศาลหรือว่าอโรคยาศาลาค่ะ เป็นห้องสมุดห้องสำหรับเก็บคัมภีร์เก็บบทสวดรวมไปถึงเครื่องใช้ ในการประกอบพิธีกรรมทางศาสนาต่างๆด้วยค่ะ